แน่นอนครับถ้าฟังท่านนายกพูดวันนี้ฟังจากมุมของกฤษฎีกาแล้วเนี่ยดิจิทัลวอลเล็ตเนี่ยไปต่อฮะแต่ไปต่อแบบไหน
ครับ
ย่อมมีถอยบางเรื่อง
อืม
หลังจากที่มีข้อเสนอแนะในมุมข้อกฎหมายแล้วเนี่ยหากจะได้หากต้องการไปต่ออย่างถูกต้องเนี่ย
ครับ
ก็ต้องถอยบางส่วนเพราะฉะนั้นหลังจากนี้จับตายุทธยุทธการการถอยเพื่อไปต่อครับ
นายกรัฐมนตรีได้พยายามอธิบายให้ประชาชนได้เข้าใจ หลังจากที่สำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกาได้ตอบความเห็นมาที่กระทรวงการคลังครับ หลังจากนี้ไปนายกบอกว่าการขับเคลื่อนดิจิทัลวอลเล็ตเนี่ย
ครับ
จะต้องค่อยๆเดินไปหลังจากการหารือครับ
อืม
จะเข้าครม.เลยมันไม่ได้ต้องเข้าสู่กระบวนการพิจารณาของคณะกรรมการดิจิทัลวอลเล็ตครับ
นี่ไงฮะประโยคนี้แหละครับการกลับเข้าสู่การพิจารณาของคณะกรรมการดิจิทัลวอลเล็ตหลังจากได้คำตอบจากสำนักงานกฤษฎีกา ชุดนี้แหละชุดสิบสอง
ครับ
ก็ต้องมาดูว่าต้องปรับปรุงอะไรบ้าง
อืม
นี่คือการถอยเพราะฉะนั้นหลังจากได้หนังสือตอบมาแล้วเนี่ยขั้นตอนต่อไปเป็นยังไงฟังท่านนายกครับ
ยังครับยังครับต้องเสนอเข้าผ่านคณะกรรมการ ดิจิทัลวอลเล็ตก่อนที่ผมเป็นประธานนะครับ
กฤษฎีกาว่าไงครับจำเป็นเร่งด่วนต่อเนื่องมีวิกฤต
ก็ต้องฟังความคิดเห็นของทุกคนก็ต้องมีการพูดคุยกันครับ นะครับเพราะว่าท่านบอกมาบอกให้ฟังก็เป็นทุกฝ่ายก็ต้องมีทั้งเลขาธิการสภาพัฒนา นะครับมีผู้เชี่ยวชาญและคณะกรรมการของดิจิทัลวอลเล็ตทุกคนนะครับท่านไม่ได้บอกว่าทำไม่ได้หรือทำได้นะครับเป็นเรื่องของดุลพินิจแล้วก็เรื่องของที่ต้องฟังความคิดเห็น ก็ถึงบอกว่าต้องมีการประชุมคณะกรรมการ
ในหนังสือตอบรับในหนังสือตอบรับไม่ได้บอกว่าทำได้หรือไม่ได้แต่ข้อเสนอแนะว่าถ้าจะทำเนี่ยต้องทำยังไง
อืม ครับ
อิงกับข้อกฎหมายอะไรบ้าง
กฤษฎีกาไม่ใช่คนที่มีหน้าที่บอกว่าไปต่อได้หรือไม่ได้นะครับ เพียงแต่ให้คำปรึกษาในข้อกฎหมายของรัฐบาลและรัฐบาลเนี่ยรัฐบาลเพื่อไทยจะไปต่อในการ
ครับ
แจกเงินดิจิทัลคนละหมื่นบาทให้กับประชาชนตามที่หาเสียงไว้หรือไม่มันต้องมียุทธวิธีในการเดินหน้าครับ
แน่นอนครับยุทธการถอยเพื่อไปต่อหลังจากได้จดหมายตอบจาก สำนักงานกฤษฎีกาแล้วเนี่ยมีอะไรบ้างอันแรกเลยพี่โอ กฤษฎีกาอย่างพี่โอพูดไม่ได้ฟันธงไม่ได้บอกนะ
อืม
ว่าควรทำได้ไม่ได้เนี่ยเพียงแต่ตั้งข้อสังเกตและเสนอแนะให้ยึดตามพรบวินัยการเงินการคลัง
ครับ อ่า อ่า
มาตราอะไรบ้างว่ามาตราหกมาตราเจ็ดมาตราเก้ามาตราห้าสามมาตราห้าเจ็ดก็ว่ากันไป
นี่นี่ที่ปรึกษากฎหมาย
จำได้แล้ว ทำข่าวเรื่องนี้มานานจำได้แล้ว
ต่อมาเขาบอกว่า ให้นำข้อเสนอแนะไปหารือกัน
เออ
หารือกันในไหนคณะกรรมการดิจิทัลนี่แหละ
นี่คือมุมของท่านนายกไง
อืม
นายกเราฟังแล้วเมื่อกี้ถ้าฟังที่นายกให้สัมภาษณ์นะก็จะนำข้อเสนอแนะเนี่ยที่กฤษฎีกาบอกเนี่ยข้อกฎหมายต่างเนี่ยจะหารือในการดิจิทัล
ครับ อ่า
และผู้ผู้เชี่ยวชาญต่างๆนะฮะ
ครับ เขาไปหารือกันตรงไหนเพราะกฤษฎีกา บอกว่าดำเนินการได้และสามารถที่จะออกเป็นพรกก็ได้ออกเป็นพรบก็ได้
แน่นอนครับคำว่าเร่งด่วนเนี่ยจะออกเป็นพรกพรบก็ได้
อ่า
ไม่ใช่ว่าเร่งด่วนแล้วต้องพรกอย่างเดียวนะ
ครับ
พรบแล้วสามวาระรวดก็ได้นะทีเดียวสามวาระรวดก็ได้ถือว่าเร่งด่วนเหมือนกัน
อืม
อันที่สามหาบทสรุป อันนี้เป็นหน้าที่นะหาบทสรุปนิยามให้ชัดว่าเศรษฐกิจเนี่ยวิกฤตหรือไม่และคำว่าวิกฤตในความหมายของคณะกรรมการดิจิทัลหรือผู้เชี่ยวชาญเนี่ย
อืม
คืออะไร
อันนี้แหละ
อาจจะไม่ได้ดูที่แบบภาพตัวเลขดัชนีทางเศรษฐกิจแบบภาพ จี ดี พี หรือว่าอะไรอาจจะดูเป็นรายราย sector เพราะหัวใจของดิจิทัลเนี่ยเป้าหมายอยู่ที่ไหนอยู่ที่กลุ่มเปราะบาง
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นถ้ากลุ่มเปราะบางมีปัญหาเนี่ยมีความชอบธรรมมีความจำเป็นในการที่ต้อง ดันโครงการไหมไปหานิยามตรงนี้และบอกสังคมให้ชัดเจน
อ่า ครับ
ว่าอะไรต้องช่วยเหลือ
อันนั้นเรื่องหนึ่งนะไปหาเหตุหาเหตุผลตรรกะมาอธิบายกับประชาชนประการต่อมาการจะใช้จ่ายเงินผ่านการกู้ยืมเงินมาแจกเพื่อกระตุ้นการเศรษฐกิจให้เติบโตขึ้นมาจากภาวะซบเซาเนี่ย
ครับ
มันจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องพิจารณาความเหมาะสมเพราะวงเงินมันก้อนโตครับ
แน่นอนครับเมื่อมีมีข้อเสนอแนะจาก คณะสำนักงานกฤษฎีกาแล้วเนี่ย แนวทางถอยตอนนี้ที่บางฝ่ายบางกลุ่มก็คิด
อืม
เพราะฉะนั้นเอาที่จำเป็นไหมเพราะในกฎหมายบอกเลยว่าเร่ง จำเป็นเร่งด่วนต่อเนื่องใช่ไหม
อ่า ครับ
เอาที่จำเป็นคำว่าจำเป็นอะไร
อืม
ตามกฎหมายพรบการเงินการคลังเช่น ไปดูเรื่องของความจำเป็นกลุ่มเปราะบางจริงๆซึ่งจะนำไปสู่การลดขนาด
อ่า ครับ
การลดขนาดนะ
เอาแล้วเนี้ย
ขนาดปัจจุบันเนี่ยต้องใช้เงินห้าแสนล้าน
อ่า
พอเจาะดูที่จำเป็นจริงๆกลุ่มที่แบบเดือดร้อนจริงๆเนี่ยอาจจะเหลือใช้งบแค่สามแสนล้านหรือว่าเกี่ยวข้องกับกลุ่มเปราะบางยี่สิบถึงสามสิบล้านคนนั่นเอง
เออ
อันนี้น่าสนใจฮะและ เมื่อมีปัญหาเรื่องงบประมาณอยู่ให้เข้ากับพรบวินัยการเงินการคลังเนี่ยอาจทยอยจ่ายปีละหนึ่งแสนล้านก็ได้นะมีหลายวิธีนะครับ
นั่น เพราะฉะนั้นกระบวนการแจกเงินดิจิตอลจึงเป็นกระบวนที่ต้องมีการตัดสินใจว่าถ้าถอยไปก้าวหนึ่ง
ครับ
จะกระทบต่อสิ่งที่ได้หาเสียงไว้หรือไม่และถ้าถอยมาก้าวหนึ่งมันจะตอบโจทย์ว่าวิกฤตจำเป็นและเร่งด่วนแค่ไหน
ถ้าไม่ถอยเลยอาจจะไปข้างหน้าไม่ได้เลยแต่ถ้าถอยมาเก้าไปอีกสิบเก้าเนี่ย
อืม ใช่
แล้วแต่นะ
อืม
ซึ่งตอนนี้ยืนยันแล้วว่าจะเดินตามแผนเดินไทม์ไลน์เดิมไทม์ไลน์เดิมเนี่ยคิดว่าเดือนมีนาหกเจ็ดจะลงทะเบียนยืนยันใช้สิทธิ์
ใช่ พฤษภา
พฤษภาถึงมิถุนาหกเจ็ดเริ่มใช้เงินครั้งแรก แล้วก็หกเดือนไปจบนู่นนะฮะนะเมษาเจ็ดสิบนะครับ
อ่า ยาวไปขนาดนั้นเลย
ใช่ครับ
เพื่อเปิดทางให้เม็ดเงินมันกระจายออกไป ไปในแนวทางกระตุ้นเศรษฐกิจและสร้างกำลังซื้อสร้างระบบการผลิตเพื่อตอบโจทย์มันมาใหม่ครับ ประการว่าข้อกฎหมาย
ครับ
กู้มาจำเป็นเร่งด่วนหรือไม่ ตอนนี้สปอตไลท์ฉายอยู่ที่กฤษฎีกาครับ
แน่นอนครับเลขาธิการคณะกรรมการกฤษฎีกาต้องออกมาให้สัมภาษณ์ยาวๆวันนี้นะ
อ่า
เนื่องจากว่ามีการพูดถึงกันมากว่าสำนักงานกฤษฎีกาเนี่ยไฟเขียว
ไฟเขียว
<laughs> มันมีไฟเขียวไฟแดงไฟเหลืองก็บอกว่า
เออ
สำนักงานกฤษฎีกาเนี่ยไฟเขียวให้สามารถทำได้ จึงเป็นความจำเป็นที่เลขาธิการคณะกรรมการกฤษฎีกา ต้องออกมายืนยันว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย บอกไม่ว่าไฟเขียวครับ
เงื่อนไขตามกฎหมายที่กำหนดไว้ในมาตรา ห้าสิบสาม เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ เงื่อนไขในนั้นก็จะบอกว่าเป็นกรณีที่มีความจำเป็นเร่งด่วนต้องแก้ไขปัญหาอย่างต่อเนื่องแล้วก็ เพื่อแก้ไขวิกฤตของประเทศนะครับอันนี้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็คงจะต้อง ต้องมาดูกันนะครับว่า มันเข้าเงื่อนไขนั้นหรือเปล่า เราในฐานะนักกฎหมายก็คงจะตอบได้เพียงเท่านั้นผมเข้าใจว่าท่านรัฐมนตรีช่วยไม่ได้ใช้คำว่าไฟเขียวนะถ้าเป็นไปตามเงื่อนไขก็ทำได้ครับ
เออไม่ได้บอกก็คือ
ถ้าเป็นไปตามเงื่อนไขทำได้
เงื่อนไขคือเงื่อนไขในข้อกฎหมาย
อ่า
ข้อกฎหมายอย่างที่บอกครับ
แล้วกฤษฎีกาก็ตอบไปในข้อกฎหมายแหละ
<laughs> เขาถามคืออยากรู้เหมือนกันว่าตอนถามถามอะไร
เออ
คือตอนนี้หลายฝ่ายเนี่ยเรียกร้องให้เปิดจดหมายจริงต้องเปิดจดหมายตั้งคำถามและคำตอบนะอยากรู้นะ
นี่ นี่ ตรรกะหลักการของรัฐบาลก็ถูกต้องนะเสียงเรียกร้องก็ถูกต้องนะ
ครับ เออ
เพราะการที่จะใช้เงินก้อนโตและหารือในข้อกฎหมายมันไม่ได้เป็นชั้นความลับ
อืมครับ
สอบถามเข้าไปยิ่งเปิดออกมายิ่งดีครับ
ผมว่าเปิดนะฮะซึ่งนายกรู้สึกนายกบอกเดี๋ยวถึงเวลาก็เปิด
เปิดเถอะ ใช่โปร่งใสรับผิดชอบตรวจสอบได้